สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ยายสวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มามีพิธีกรร่วมนะครับนี่ใส่ผิด เสื้อสวย
มากกว่าเสื้อมากกว่าเสื้อ
เราก็มาอยู่กับบ้านยายชื่ออะไรเนาะยาย
ชื่อบัวเพื่อน
บัวเพื่อนเขาเรียกเล่นๆเรียกว่าอะไร
เรียกเพื่อนนั่นเดียว
เรียกเพื่อนเนาะ
อ่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับยายบัวเพื่อนอันนี้พิธีกรร่วมครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออรรถชัยโชติกลางครับ
เป็นคนกันไหน
คนสะจันทร์
สักจันนะครับ ยายเพื่อนเนาะ
จ้ะ
ยายเพื่อนตอนนี้ ยายเพื่อนแล้วอยู่กับบ้านอะไรครับ
บ้านโนนตะโก
โนนตะโก
หมู่17ตำบลหลุมข้าว
จำได้อีกเลย
ได้หมดครับ
หมู่บ้านอะไรนะบ้าน
โนนตะโก
ออกเสียงโคราชดู
โนนตะโกนี่ดิ
ไม่ใช่โนนตะโกนะ
โนนตะโก
เอาเลย
ภาษาพูดกันเนาะ ภาษา
ภาษาพูดก็มันเรียกโนนตะโกเนี่ยเรียกโนนตะโกเนี่ยโอ้
เรียกโนนตะโก
ยายใช้คำทันสมัยนะผมเรียกโนนตะโก
ไม่ใช่ทันสมัยไม่ใช่อยู่บ้านนี่เนาะอยู่ที่คิว
เอานี่
นั่นแล้ว
เอายายเป็นคนลาวไหม
ไม่ลาวดอก อยู่ที่คิวตำบลกุดหอย
โอ้ยายถ้าสีคิวสมัครคนลาวเขาย้ายอพยพไปส่วนใหญ่เป็นลาวลาวอะไรหลายอย่าง ยายมาอยู่คนก็ได้นานยังครับ
นานแล้วอายุเท่าไหร่เนาะไรแฟนน่ะ
ได้แฟนไม่ได้สามี
เออตายแล้ว
ตายแล้วยายมาอยู่ก็นี่แสดงว่าตาเป็นคนก็นี่ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ยายเป็นคนสีคิวมาอยู่ก็นี่ตั้งแต่ยังสาวๆอยู่20 กว่าๆนี่ ใช่ไหมครับ
ใช่
ยายบัวเผื่อนมีลูกมีเต้าเจ้าคนครับ
7 คน
เป็นสามีชื่ออะไรตาชื่ออะไรเนาะ
จะช่วย
ตาช่วย
มนต์กลางนั่นแหละ
โหมดกลาง
มนต์กลาง
มนกลางอ๋ออ่ะให้พิธีกรสัมภาษณ์เดี๋ยวพิธีกรช่วยอ่ะ
เอ้าจะถามอะไรดีเนาะ
จะ เอาถามแล้วถามแล้วถูกสุขดี
ถามอะไรนะ
ยายมาอยู่นี่ตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่
โอ้ยพศจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วเออ
แต่ว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ละยาย
75
75โอ้ถือว่าไม่ต่ำกว่า50 ปีเนาะมาอยู่นี่
เออ
ประมาณนั้น
75แล้ว
75ยายกับบ้านยายอยู่จักคน
บ้านนู้นนะ
นี่บ้านนี่บ้านโนนตะโกตะโกตะโกอะไร
บ้านเนี่ยโนนตะโกนี่น่ะยายอยู่จักคน
ก็อยู่ใต้นี่เลย
อยู่หลานหลาน
เอ้ยแต่นี่
สองหลานเนี่ยหลานนะรูปหล่อนะนี่ครับนี่หลานรูปหล่อชื่ออะไรหลานชื่ออะไร
นี่หลานหลาน
ชื่ออาร์มครับชัชวาลมนต์กลางไม่มีครับ
มีแฟนยัง ดีละเฮ้ยมี
กำลังเรียนอยู่
ไอ้จบก่อน
อยู่กันสองคนนี่ยาย
สองคน
อ๋อแล้วลูกเขาก็มาเยี่ยมมาอะไร
อ้าวก็ลูกก็อยู่รอดนั่นก็มาย่ำมันเลย
อ๋อลูกก็อยู่
เออลูกก็อยู่เลาะกันน่ะ
ซุ่มเดียวกันอยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออ
ได้
อ๋อก็มาเยี่ยมมาอะไรประจำเนาะ
เอออยู่บ้านใหม่ก็มีผู้ใหญ่ชุม
โอ้เอาแล้วที่นี่ยายทำอาชีพอะไรอยู่กันนี่หรือว่า
นั่งเฉยๆสิ
นั่งเฉยๆ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้นั่น
โอ้หลานเลี้ยงไก่
เรียนเป็นไก่ให้ลาว
เออ
ไก่อะไรไก่พันไข่หรือไก่ชน
ไก่ชนมันละวะ ใครจะโตได้
โอ้
อาชีพนั่งเฉย
นั่งเฉยๆเลี้ยงไก่ชนให้มันดิ
ไม่ได้ทำนาทำอะไรเนาะยาย
บ่ ทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ไหวแล้ว
เออ ไม่ทำก็ไม่อดหรอกคนนั้น
อืม
เอามาให้คนนี้เอามาให้
อ๋อ
อ๋อลูกหลาน
กินเข้าไปเออต้องเก๋
ทำงานทำการนะมาส่งโอเค
เออ
ไม่โอ๊ตตายว่างั้นเนาะ
อันแล้วไม่อดหรอก
ไม่โอ๊ตตาย
มีอาชีพนั่งอยู่เฉยๆ
นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวเลี้ยงไก่ให้นั่น
ยายมีมุกอีกนะ ยาย มีลูกกี่คนครับ
เจ็ด
7 คนแต่คนแต่ก่อนลูกดกเนาะ
เออ อันแล้ว
เนาะ
มีผู้ชายอยู่ เดี๋ยวก็เจอผู้ชายมีสาม สามไม่สี่
ชื่ออะไรเรื่องครับจำได้ไหม
ได้ผู้ใหญ่ชุม
ผู้ใหญ่ชุมอยู่คนก็นี่เนี่ย
เอออยู่บ้านใหม่ก็ไม่ได้เมียอยู่นู่นแล้วก็
บ้านใหม่ดนบ้าน
ชาน
ไม่น้องบัว
ใหม่น้องบัวเนี่ย
เออชาน ชุนเชิด ชาย
โอ้โห
ลูกชาย
5 คน
ผู้หญิงสองคน ชาติชีพ
โอ้
มีแต่ตัวทอมด
ทำไมอยากตั้งชื่อชอช้าง
แล้วเขาตั้งให้มาอย่างนั้นเนาะพ่อก็ตั้งเองเขาเนาะ
อ๋อพ่อเป็นคนตั้ง
พ่อก็ที่ช่วยเนาะ
อ๋อชื่อเหมือนพ่อนั่นเอง
เออ
โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ๋อคนแต่ก่อนต่างชื่อตัวอักษรเดียวกัน
อ่า
ยายนี่ยายรู้สึกว่ากันโนนสูงกับสีคิ้วนี่ต่างกันไหม
ต่างกันแล้วมาอยู่นี่แล้วเนาะ
ต่างเอายายลองบอกความต่างกันได้ไหมว่ามันต่างกันยังไงโนนสูงกับสีคิ้ว
ต่างกันแล้วมาอยู่นี่ก็อยู่สนุกสบายเลยก็ไปบ้านเจ้าของก็ไปเพราะว่าเผยเนาะ
เออ
เออไปหาน้องหาหนุ่มก็ไปเฉยๆแล้วไป
ไปบ่อยไหมยายสีคิ้ว
ไม่ได้ไปบ่อยดอกถ้ามีงานยังได้ไป
อ๋อแต่ก็ยังไปมีงานมีอะไรก็ไปช่วยไปอะไรเขาอยู่เนาะ
ไปช่วยเขาก็ โทรมากับลูกชายก็พาไปดิ
สภาพสังคมสภาพการเป็นอยู่ของคนกันนู่นเขาอยู่เหมือนกันนี่ไหมแบบอยู่เป็นซุ่มเป็นคุ้มหรือว่ายังไงเป็นเหมือนกัน
เป็น ซุ้มเออเหมือนกัน
เป็นซุ่มเหมือนกันเนาะครับ
เอออยู่ซุ้มพี่ซุ้มน้องคือกันนี่แหละ
อ๋อเหมือนกัน
เออเหมือนกันหมด
อยู่แถวนี้ไปทำบุญกับวัดไหนยาย
วัดบรรทัด
วัดบรรษาตรงนี้เนาะครับบรรษาที่เลยไปกิโลเดียวไม่ถึงกิโลเดียว
เออ เออไปทางนี้ เออ
เอ้า มันไม่ใช่อยู่ที่บ้านเพิกบ้านเพิก
ไม่ใช่ ไปนี่วัดบรรทัดนี่
บ้านเพิกจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
วัดเพิกอยู่นี่เลยครับแต่ว่า
อยู่นู่นเลย
ไกลๆนะ
ก็ถ้าพูดถึง
นี่ความฐานะตรงเองได้ยังไงนี่ยาย
มีความถนัดแล้วก็อยู่บ้านหมู่นี่ก็ไปเข้าบ้านธาตุนั่นดิ
แต่ก่อนหมู่นี้มันเป็นหมู่11ครับ
เป็นหมู่เดียวกันกับบ้านศาสตร์เนี่ย
ใช่หมู่แล้ว
เออหมู่
อ๋อแล้ว
ก็บ้าน
17
เขาแยก
เขาแยกมานี่หมู่
17
17แล้วนี่
โอ้คือแต่ก่อนมันเป็นหมู่บ้านเดียวกันกับบ้านศาสตร์ที่นี่เขา
อ๋อ
เออ
มาแยกออก
เออก็นี่บ้านผู้ใหญ่
จากหมู่11เป็นหมู่17
ก็นี่บ้านผู้ใหญ่
อ๋อก็เลยไปทำบุญบ้านศาสตร์เนาะยาย
ถามเจ้านุ่นแล้วก็ดูก็เดียวก็ไว้บ้านธาตุนั่นดิ <laughs> ก็แพงก็เพิงทำไมหนุนหมดแล้ว
เออ
เรื่องถาม ยาย มีกินข้าวได้กินข้าวยังไงได้อยู่เนี่ยพอกินข้าวกินน้ำได้ไหมกำอะไรไหม
ไม่กำอะไรสักอย่างแล้วมีอะไรก็กินไป
แบะอย่างเดียว
แต่ว่าลูกเป็นโรคหลายโรคโรคเก้า
หมุก <laughs> เล่นหมุกกับยาย โรคอะไรนะ
โรคเก้าไขมันความดันปวดขาปวดคอ
เป็นแบบไหน โอ้โหจากโลกละ3 ปี
หลายโรงงานเนาะยายนี่
เออหลายโรงงานสิ
เบาหวานเป็นไหมยาย
บัวอย่าว่าขอหา
<laughs> ไม่เป็นเนาะเบาหวานนี่ยาย
ไม่อยากเป็นดอก
ไขมันเหรอ
ไขมันเป็นอยู่
โอ้เปิดโรงงานน้ำมันเหรอ
ไปหาหมอด้วยไหมเขาให้
นุ่นแล้วอนามัยนู่น
ไปบ่อยๆเนาะ
3 เดือนไป2 เดือนไปทีนึง 2เดือนไป
โอเค
รับยานี่ยาย
ทีนึง รับยา
โอ้หมอนัด
โอเคครับวันนี้ก็ได้มารู้จักยาย
นี่ วันที่เท่าไรนี่ก็จะได้ไปแล้ว
หนาวไหมยาย
หนาวแล้วเนาะ
หนาว <laughs> หนาวคือกันโอ้ว่าแต่คนเฒ่าไม่หนาว
ปากดีก็แข็งไม่
ที่หลังไม่ขอบวัน
ปากไม่ดีเขาก็ว่าเนาะ
เอาใหม่หัวนั่น งอพิง
ยายมีอะไรในชีวิตที่ยังไม่ได้ทำมันยังติดใจอยู่ว่าอยากจะทำ บางคนผมไปสัมภาษณ์แต่คุณยาย
อยากทำบุญทำทานแล้วเนาะ
อยากทำกฐินเนี่ย
ก็ไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันได้แต่อยากว่า
โอ้ เงินทองก็จะ ก็ว่ากฐินเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬาร
มันได้แต่อยากแต่ว่าทำไม่ได้
นั่นแหละยายมีอะไรคิดในใจที่
มันบ่มีเงิน
อยากคิดในใจว่าอยากจะทำ อยากทำนู่นทำนี่บางคนอยากทำรีสอร์ทน่ะ
โอ้ยแม่ปันนั้นดอก
<laughs> เอาแต่ละคนเหมือนกันยายยังมีอะไรค้างคาใจที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ
ก็มีอะไรแล้วมีแต่ทำมาแค่นี้แหละก็อยากทำบุญทำทานไปอย่างนี้แหละ
แต่ก็ได้ทำแล้วเนาะแต่ก็ตายก็ตายตารับเนาะ
อันนี้
ก็ดีแล้วมีความหวัง
ยังไม่อยากตายหรอกว่า
บ่แล้ว
<laughs>
ไอ้นุ่นได้บวชก่อนนุ่น
เนาะ
ก่อนนุ่น
<laughs>
เลี้ยงมาแต่แบบอนี่นุ่น
โอ้หลาน
โอเค เป็นลูก
3 เดือนแม่มันทิ้งไปกรุงเทพแล้ว
แล้วเนาะ เขาเป็นลูกแล้วนะตอนนี้เนาะ
แม่ไปหนองคายแต่แม่มันเศร้านมแล้วอ่ะ วันละกินนมแล้ว
อีกจักปีถึงจะได้บวช
2 ปี
ปีสองปี
อีกปีสองปีเนาะยายจะได้บวช
อืม
แม่มันก็คนหนองคายเนาะแม่เต้านมแล้ว
อ๋อ ที่ผมถามเลยเนี่ยแสดงว่าคอยบวชหลาน
คอยบวชหลาน
ในจุดไฮไลท์อยู่ตรงเนี้ยถามไปเนี่ย
คอยแต่งงานหลานสาวดา
มีหลานสาวพร้อม
อ้าวเขามาขอ300,000
โอ้
350,000ทอง5 บาท
ถ้าเกิดก็
แหวนเพชรวงหนึ่ง
ถ้าโอ้ยถ้าเกิดเขาไม่มีถ้าเกิดเขาไม่มีทำไงล่ะ
ปีนานุ่น เขาไม่มีเขามีก็มามันไว้เนี่ยเนาะ แต่ว่าตัว
อ๋อ
ลูกหลานสาวไม่ได้มาอยู่ไอ้นุ่นสมุทรสาครนุ่น
โอ้โห
<laughs> จังหวัดดี
โอ้ยจังหวัด
บอลโลก
บ่อนโควิดระบาดเนาะยายเนาะ
บอลโลกไปไหนไม่ได้เลยแล้ว แต่แกเขาก็เอามาม่ากับปลากระป๋องให้เกาะกินเนาะ
อืม
โอ้
แต่ว่าแฟนเขาก็ซื้อหมูซื้ออะไรส่งไปให้
โอ้
แฟนก็อยู่ศรีสะเกษนู่น
เอายายอ่ะกระเทินอยากให้วันนี้วันที่2 มกราคม63เอ้ย64เนาะ ยายช่วยอวยพรปีใหม่ให้ลูกหลานอย่างน้อยก็บ้านโนนตะโกเราดึง หรือคนโนนสูงเราหรือใครได้ยิน เอายายมองกล้องนิดนึงครับ
ก็ขอให้เขาเจริญเจริญไปนั่นดิไปเรื่อยๆไปเด้ออยู่กินอายุ
หมื่นปี
สูงสูง
หมื่น
ปีหมื่นปีนู่นแล้วเนาะ
เผื่อเขาอยู่ถึง10,000 ปีทำไง
อ๋ออยู่ได้ปานนั้นก็ดีแล้วแต่ เจ้ายังอยู่ไม่ได้ถึงเนาะ
ครับครับอันนี้ก็มาพบกับคุณยาย
บัวเผื่อนคุณยายบัวเผื่อน
ยายเราจำได้ไหม บัวเผื่อนมนกลางอยู่บ้านโนนตะโก
เออ เออ
หมู่
หมู่17
17ตำบล
หลุมข้าว
หลุมเขา อำเภอ
โนนสูง
โนนสูงโคราชบ้านเอง30160ครับครับก็ขอให้คุณยายอายุยืนครับ
สา ธุ
ครับอย่าโรคภัยไข้เจ็บ
สมพรปากเด
มีโรคไข้มงไขมันก็หายไป
โอ้ยอยากให้มันหายจนแล้วใช่ไหม
หายครับ
ครับอันนี้
จะหายก็หายไปตามนู่นแหละขึ้นเมน
ครับ
หายไปกับตัวเนาะยายเนาะ
หายขึ้นเมนยังหาย
แต่ละคำพูดนี่ทุกดอกเลย ครับนี่ลำลากันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ